สวัสดีครับมิตรสหายสายสองล้อทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ MOTOBIKE Solo Thailand นะครับไลฟ์สไตล์คุยกันสบายสบายสารพันสาระสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับ ในแวดวงสองล้อเครื่องเนี่ยทั้งเรื่องรถเรื่อง รถเก่ารถใหม่เทคโนโลยีต่างๆนะครับ รวมทั้งมอเตอร์สปอร์ตก็จะสลับสับเปลี่ยนกันไปเด้อพี่น้องเด้อ โดยผมน้าหมอมนะครับ มาวันนี้จะพาไปรู้จักกับ นักแข่งที่สร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการมอเตอร์สปอร์ตสองล้อเครื่องในประเทศไทยคนแรกนะครับผม ก้อง สมเกียรติ จันทรานะครับ บอกก่อนนะครับ story เรื่องนี้ผม ใช้ระบบ เอ ไอ มาช่วยบันทึกเสียงนะครับ อาจจะไม่เพราะรวมทั้งใส่คำอธิบายเป็น แคปชั่นไปให้ด้วยนะครับ ผิดถูกประการใดก็ขออภัยด้วยเด้อพี่น้องเด้อ ไม่รู้เสียงจะเพราะหรือเปล่านะครับ โอเคครับผมพบกับก้องได้บนเส้นทางของก้องนะครับ ตั้งแต่เป็นนักแข่งในระดับท้องถิ่นบ้านเราในบ้านเราเนี่ยจนก้าวสู่สังเวียนระดับโลกในทุกวันนี้นะครับผม ดังไปทั่วโลกนะครับ ถือเป็นนักแข่งไทยคนแรกนะครับ ที่ตอกหมุดประวัติศาสตร์นะครับ ให้กับวงการมอเตอร์สปอร์ตสองล้อของประเทศไทยเป็นคนแรกนะครับ โอเคครับผมเชิญสัมผัสรับชมรับฟังได้นะครับ มีอะไรขาดตกบกพร่องก็ขออภัยด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจผมนะครับ น้ำหมอมนะครับ motobike solo thailand ครับผม สวัสดีครับผม
บนเส้นทางของก้อง สมเกียรติ จันทรา ก้อง สมเกียรติ จันทรา บนเส้นทางของการแข่งขัน ก่อนสู่มืออาชีพโมโตทู ก้องเริ่มเข้าสู่สังเวียนระดับโลกโมโตทรีจากนักแข่งสิบ ไวกะ สัญชาติ ไทย เกิด สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ที่จังหวัดชลบุรี ประเทศไทย ทีมปัจจุบันอิเดมิสึ honda team asia หมายเลขรถ สามสิบห้า นักบิดดาวรุ่งแห่งทีม เอ พี Honda ชื่อตอนนั้นปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นไทยฮอนด้าแมนูแฟคเจอริ่ง ที่มาแรงแบบฉุดไม่อยู่คนหนึ่งนี้ไม่พ้นในขณะนั้นก้อง สมเกียรติ จันทรา ขุนศึกจากเมืองน้ำเค็มเมืองพัทยา ชลบุรี ที่ได้สร้างผลงานโชว์ความแข็งแกร่งเป็นกราฟพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง ก้องก้าวสู่สังเวียนศึกระดับโลกคือการได้รับสิทธิ์ไว เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันโมโตซีที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลบุรีรัมย์ ช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์คิต ในศึกโมโตจีพี สองพันสิบแปด ห้าถึงเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั่นเป็นการเปิดทางสู่สนามรบสังเวียนระดับโลกครั้งแรกของก้องเด็กหนุ่มจากลุ่มน้ำเค็มคนนึก กว่าจะเป็นก้อง สมเกียรติ จันทรา สามสิบห้า ก้อง เป็นเด็กที่รักความเร็วมาตั้งแต่เด็ก และคุณพ่อคุณแม่ของเขาก็ให้การสนับสนุนในความชอบของลูกอย่างเต็มที่ด้วยการส่งก้องไปเรียนเทคนิคการขับขี่กับ เอ พี Honda Racing School และด้วยสไตล์การขับขี่ที่โดดเด่น กล้าได้กล้าเสียแรงและเร็ว ทำให้เขาได้เข้าเป็นนักแข่งสังกัด เอ พี Honda Racing Thailand ในที่สุด ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาภายในสังกัด Honda หนุ่มน้อยนักบิดที่มาพร้อมพรสวรรค์คนนี้ ก็ได้สะสมผลงานอันโดดเด่นไว้มากมาย หากจะว่าไปแล้วก้องนั้นเติบโตและพัฒนามาจากเด็กสร้างทีมแข่งอิสระ พรพัทยา ที่ถือว่าเป็นทีมที่ส่งเสริมก้องในการเป็นนักแข่งรถจักรยานยนต์ครั้งแรกๆ แบบว่ามีแข่งที่ไหน ณพรหรือตาพรพัทยาที่มีทีมแข่งคือ พรพัทยาเรซิ่งเสมือนเป็นผู้ปกครองรองจากพ่อแม่ตัวจริงของก้อง ไปที่ไหนก็จะพาเจ้าก้องไปด้วย และก็ถามว่าอยากเป็นนักแข่งไหม ก้องก็บอกว่าอยากเป็นนักแข่ง เท่านั้นเองตาพรก็ให้ก้องหัดขับขี่ และไปเรียนรู้จากโครงการ Honda Racing School ของค่าย Honda ที่เปิดสอนให้คนทั่วไปที่มีความสนใจเป็นนักแข่ง ต่อจากนั้นก้องก็ได้ลงแข่ง เริ่มจากรุ่น Click Automatic Race Sing School และ One Make Race และก็ขับขี่ได้ดีเป็นเป้าสายตา จนมาเป็นนักแข่งในทีมของ เอ พี Honda ไทย Honda Manufacturing ในปัจจุบัน นอกจากนี้แล้วก้องยังเคยอยู่สังกัดทีมของดิเรก อาชาวงศ์อดีตแชมป์ประเทศไทยหลายสมัย ก็ได้ถ่ายทอดพลังทางจิตวิญญาณมาสู่ก้องด้วย สองพันสิบสาม ได้รับการพิจารณาส่งเข้าร่วมการคัดเลือกในรายการ เอเชียไทยแลนด์คัพ ที่สนามแข่งเซปัง ประเทศมาเลเซีย และสามารถผ่านการคัดเลือกมาได้จากนักแข่งทั้งหมดกว่า หกร้อย คนทั่วเอเชีย สองพันสิบสี่ ได้รับการพิจารณาให้เข้าร่วมการแข่งขันรายการเอเชียไทยแลนด์คัพอีกครั้ง และโชว์ผลงานทำคะแนนสะสมคว้าอันดับที่ สิบเอ็ด มาครองได้ในปีแรกที่ทำการแข่งขัน สองพันสิบห้า ผ่านการคัดเลือกให้เข้าร่วมการแข่งขันรายการ เอเชียไทยแลนด์คัพรุ่นโมโตซีโปรดักชั่นเป็นปีที่สองติดต่อกัน พร้อมสร้างผลงานคว้าแชมป์การแข่งขัน race ที่หนึ่ง ในการแข่งขันสนามแรกที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์คิต จังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมคว้ารองแชมป์อันดับสองในการแข่งขัน race ที่หนึ่งที่สนามโลเซลเซอร์ประเทศกาตาร์มาครองอีกด้วย สองพันสิบหก ถือเป็นปีแจ้งเกิดอย่างเป็นทางการของก้อง จากการเข้าร่วมการแข่งขันรายการเอเชียทาเลนต์คัพ และสามารถคว้าแชมป์ในปีเดียวกันนี้มาครองได้ในที่สุด ซึ่งเป็นนักบิดไทยคนแรกที่คว้าแชมป์ในรายการนี้ และยังลงแข่งในรายการเอเชียโรดเรซซิ่งแชมเปี้ยนชิพรุ่น เอ พี สองร้อยห้าสิบ ซี ซี อีกด้วย สองพันสิบเจ็ด ก้องขยับมาร่วมรายการแข่งขันที่ไต่ระดับขึ้นมาอีกขั้นกับ เอฟ ไอ เอ็ม ซี อี วี โมโต ทรี Junior World Championship สองพันสิบเจ็ด และสามารถคว้าแต้มมาได้ถึง ยี่สิบหก แต้ม ทำให้คว้าอันดับที่ ยี่สิบบนตารางแชมเปี้ยนชิพมาได้ สองพันสิบแปด ก้องได้รับสิทธิ์ไวการ์ดให้ร่วมแข่งขันในระดับรุ่นโมโตสี่ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์คิตในศึกไทยโมโตจีพี สองพันสิบแปด เส้นทางสู่ความเป็นมืออาชีพ ที่หลายคนต่างวาดฝันสำหรับการก้าวเป็นนักแข่งระดับโลก แน่นอนว่าไม่ใช่ใครก็ได้ โดยเฉพาะบนลานประลองของรายการใหญ่ระดับโลก ที่ถือว่าเป็นที่สุดของความเร็วบนสองล้อเครื่องหรือรถจักรยานยนต์ ที่สุดของเทคโนโลยีสองล้อ ซึ่งถือเป็นที่สุดบนเส้นทางของการพัฒนารถแข่งรถจักรยานยนต์ ก็อาจจะว่าได้ จากนั้นก้องก็สู่สังเวียนในสนามแข่งระดับโลกโมโตจีพี โดยก้องลงกุมบังเหียนม้าศึกในรุ่นโมโตทู ในนามทีม honda team asia ลงแข่งแบบเต็มฤดูกาล โดยปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นปีที่สาม ที่หนุ่มก้องโลดแล่นและเรียนรู้สร้างสะสมชั่วโมงบินท่ามกลางขุนศึกจอมยุทธแต่ละคนแต่ละทีมนั้นล้วนระดับพระกาฬ ระดับหัวกะทิชั้นเยี่ยมด้วยกันทั้งนั้น ก้อง สมเกียรติ จันทรา ถือว่ามีการพัฒนาการขับขี่ได้เป็นอย่างดี จัดอยู่ในระดับท็อป สิบ คนหนึ่งก็ว่าได้ กับการลุยศึกที่ต้องใช้ความเร็วแต่แต่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ชั่วโมงในรุ่น โมโต จี พี สอง ก้องโชว์ฟอร์มการขับขี่ที่บอกได้ว่าสามารถรบทำได้ดี โดยเฉพาะในปีนี้เขาสามารถขับขี่ได้ดีและสามารถอัพเวลาได้ดีด้วยเช่นกัน สร้างปรากฏการณ์แรก เจ็ดถึงแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองพันยี่สิบเอ็ด ที่สนามเรดบูลริงสพีเบิร์กออสเตรียรถเบอร์ สามสิบห้า ในรุ่น โมโต จี พี สอง ก้องสามารถขับขี่ได้ดีติดอันดับ แปด ส่งความสุขมาให้แฟนๆชาวไทยได้ประทับใจเป็นยิ่งนัก สองพันยี่สิบสอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถือเป็นหมุดประวัติศาสตร์หนึ่ง สามสิบห้า ก้อง สมเกียรติ จันทราภายใต้สังกัดเอเดมิสุฮอนด้าทีม เอเชีย ที่ถือว่าโชว์ฟอร์มการขับขี่ได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นนักแข่งรถจักรยานยนต์ไทย คนแรกบนสังเวียนระดับโลก โมโต จี พี สอง ที่สร้างบันทึกประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ที่ไม่เพียงแต่หน้าประวัติศาสตร์ใหม่ บนเส้นทางสายมอเตอร์สปอร์ตของประเทศไทยเท่านั้น แต่เป็นคนแรกของหน้าประวัติศาสตร์มอเตอร์สปอร์ตระดับเอเชีย และระดับโลกก็ว่าได้ ในรายการ โมโต จี พี จี พี ลงแข่งรายการ โมโต จี พี สอง ปี สองพันยี่สิบสอง เริ่มต้นการแข่งขันประจำฤดูกาลสนามหนึ่งที่กาตาร์โชคไม่ดีล้มจนได้รับบาดเจ็บที่นิ้วมือ แต่ทว่าสนามสองด้วยการเป็นแชมป์อินโดนีเซียนกรังปรี หลังจากสนามแรกที่กาตาร์เขาไม่มีคะแนนเพราะ ดี เอ็น เอส สนามสองที่อินโดนีเซียที่เป็นสนามใหม่มีการแข่งขันครั้งแรก คือที่สนามเปอร์ต้ามันเดริกาเซอร์กิตประเทศอินโดนีเซีย ก้อง สมเกียรติ จันทรา ยอดนักบิดไทยจากโครงการ Honda Race to the Dream สร้างประวัติศาสตร์ผงาดคว้าชัยชนะครั้งแรกในศึกโมโตทู หลังบิดนำม้วนเดียวจบที่เปอร์ต้ามันเดริกาเซอร์กิตประเทศอินโดนีเซียอย่างที่เกริ่นมา สร้างสถิติเป็นคนไทยคนแรกที่ได้ยืนโพเดียมสูงสุดในการแข่งขันระดับเวิลด์กรังปรีรุ่นโมโตทู เหตุการณ์ในวันแข่งวันที่ ยี่สิบ มีนาคม โดยสมเกียรติจันทราภายใต้รถแข่งหมายเลข สามสิบห้า จากอิเดมิสึ honda team asia ได้ออกสตาร์ทจาก grid ที่ สี่ ซึ่งเกม race นี้ลดจำนวนรอบลงเหลือ สิบหก รอบสนามจากเหตุผลด้านอุณหภูมิที่สูง และสภาพอากาศของมันดาเลกา นักบิดไทยออกสตาร์ท race ได้อย่างยอดเยี่ยม ทะยานขึ้นเป็นผู้นำได้ตั้งแต่โค้งแรก ก่อนจะรักษามาตรฐานการขี่ได้อย่างต่อเนื่องบิดเข้าเส้นชัยเป็นคันแรก ด้วยเวลา ยี่สิบห้า นาที สี่สิบจุดแปดเจ็ดหก วินาทีซิวแชมป์ครั้งแรกในชีวิตให้กับตนเองได้สำเร็จ ทิ้งห่างเชเลสติโน วิเอตินักบิดอิตาเลียนในอันดับ สอง ถึง สามจุดสองสามศูนย์ วินาทีสร้างประวัติศาสตร์เป็นคนไทยคนแรก ที่คว้าชัยชนะในการแข่งขันระดับเวิลด์กรังปรีได้อย่างยิ่งใหญ่ ต่อจากนั้นการแข่งสนามที่อาร์เจนตินา กรังปรี สมเกียรติสามารถจบในอันดับที่สองคว้าตำแหน่งรองแชมป์มาครองขึ้นโพเดียมเป็นสนามที่ สอง และที่สนาม เจ็ด สองพันยี่สิบสอง ที่เลอมังประเทศฝรั่งเศส สามสิบห้า ก้องสามารถโชว์ลีลาการขับขี่ที่ดุเดือด ประทับใจแฟนๆที่ชม ที่เฝ้าชมการแข่งขัน โดยสนามที่ เจ็ด นี้สตาร์ท grid อันดับที่ สิบ แล้วก็ไล่ล่าแบบดุเดือด สามารถขึ้นไปยืนอันดับที่สองได้ขณะที่การแข่งขันเหลืออีกสี่รอบสนามแล้วก้องไปพลาดบานจากโค้งโดนแซงขึ้นไปทำให้ก้องหล่นมาอันดับสี่แล้ว ก็ไล่ล่าอีกครั้ง จนรอบสุดท้ายก็สามารถขึ้นไปยืนอันดับที่สาม ได้สำเร็จขึ้นโพเดียมธงชาติไทยโบกสะบัดได้เป็นสนามที่สาม และจนจบการแข่งขันฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ก้องมีคะแนนสะสม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อยู่ในอันดับ สิบ ของโลกในรุ่น โมโต ทู ซึ่งในปีเดียวกันนี้ teammate ของก้องคือไอโอกุระหมายเลข เจ็ดสิบเก้า นั้นมีคะแนนสะสม สองร้อยสี่สิบสอง แต้มอยู่อันดับ สอง ของรุ่น ซึ่งเรียกว่ามีลุ้นแชมป์โลกแต่ก็พลาดล้ม ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ปัจจุบัน ในฤดูกาลนี้ก้องนั้นยังมีความร้อนแรงบนแทร็ก ผลงานที่สร้างความประทับใจคือสนามโมเตกิ เจ เอ พี เอ เอ็น จี พี สิบหก สองพันยี่สิบสาม โดยก้องสร้างสถิติใหม่ของสนามโมเตกิ คว้าตำแหน่งโพลและที่สำคัญคือคว้าชัยชนะได้อันดับหนึ่ง ซึ่งก้องทำได้ดีขึ้นยืนหัวแถว ตั้งแต่รอบวันซ้อมจนถึงรอบ qualify จนถึงรอบการแข่งขัน และอัปเดตข้อมูลถึงสนาม สิบเจ็ด สองพันยี่สิบสาม คือที่สนามช้างบุรีรัมย์ประเทศไทย ตอนนี้ยังเหลือการแข่งขันอีก สาม สนาม คะแนนรวมของก้อง หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดห้า แต้มอยู่อันดับ ห้า ในรุ่น MotoGP สอง เรียกว่าทะลุเป้าที่ก้องเองตั้งไว้ อย่าลืมลุ้นสนามที่เหลือของปีนี้เด้อพี่น้องทั้งหลาย คงต้องติดตามดูติดตามเชียร์ติดตาม ให้กำลังใจนักแข่งคนนี้ต่อไปบนเส้นทาง เพราะวันนี้ทุกเรื่องราวที่เราเคยคิดกันว่ามันช่างไกลเกินฝันสำหรับนักแข่งชาวไทย แต่ทว่าวันนี้ก้องสามารถพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วว่าคนไทย กับชัยชนะบนสังเวียนระดับโลกมันไม่ใช่เรื่องที่ไกลเกินฝันอีกต่อไป บางที่ตำแหน่งแชมป์โลกก็คงไม่ไกลเกินฝัน ด้วยเช่นกันผมคิดเช่นนี้ และยังคิดเลยเถิดไปว่าในปี สองพันยี่สิบห้า เราอาจจะมีนักแข่งไทยคนแรกที่ไปยืนอยู่บนรุ่นใหญ่สุดของโลก MotoGP ซึ่งทาง Honda ก็ตั้งเป้าเอาไว้อย่างนี้ สำหรับหน่อ นักแข่งชาวไทยตามโรดแมปของ Honda Race to the Dream